กรรมคือการกระทำหลวงตาก็ทำให้ดูอยู่ตลอด นะอ่า ทานไปจนหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวก็ไม่เห็นมันสิ้นไปสักที อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราอยากได้นะแต่ทำให้ดูเอ่อทำให้ดูเลยทำไมบุญบารมีของคนถึงต่างกัน เพราะสิ่งที่เขาทำไว้นั่นเองบางคนเนี่ย หากลำบากอย่างพระบางองค์เนี่ยอย่างพงเทพเนี่ย โพสหาเงิน ห้าพันบาท จะไปทำโน่นทำนี่ อย่างมากก็ได้ห้าร้อยบาทสองอาทิตย์ เห็นไหม อย่างครูบาชายเนี่ยโพสแป๊บเดียว เงินแสนสองแสนเนี่ยได้ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะว่า เป็นของเขานั่นเองอย่างกรุงเทพเนี่ยนิมนต์หลวงตาไปเมื่อ สิบ สิบเอ็ดปีสิบกว่าปีที่แล้วนิมนต์หลวงตาไปบ้าน ที่สมุทรปราการมั้ง พอไปถึงปุ๊บ มันซื้อ อะไรรู้ไหมก๋วยเตี๋ยวถุงหนึ่งหิ้วมา แล้วก็กับถ้วยชามแล้วก็วางให้หลวงตาแกะกินเอง โอเค เห็นไหม หลวงตาก็ฉันเพราะหิว ฉันเสร็จ เขาจะกลับไปนั่งคุยสักพักจะกลับเขาก็ถวายตังสามร้อยบาท อ่ะเฮ้ยไม่ใช่สามร้อยห้าสิบเพราะเติมเติมเติมเน็ตให้ห้าสิบบาทกับเงินอีกสามร้อย กูก็เหมารถไปจากอุบลเนี่ย กูเหมารถไปหมื่นกว่าบาท ได้เงินมาสามร้อย ขาดทุน <laughs> คือ เขาถึงทำแค่นั้น เห็นไหม เขาก็ขาดทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือนิสัยนั่นเอง เขาไม่กล้า อ่ะเห็นไหม ไม่ได้โทษเขานะที่พูดให้ฟังเนี่ยสมมุติง่ายๆไปทำมาหากินก็ติดขัดฝืดเคืองไปหมด ตั้งบริษัทก็เจ๊ง ทำอะไรก็เจ๊ง ลงทุนไปคุณมีพี่น้องพ่อแม่ลงทุนให้ไปก็ขาดทุนหมด เห็นไหม มา อันนี้มันประกอบด้วย หลายๆอย่างพระพุทธเจ้าจึงใช้คำว่าอุปนิสัยปัจจโย นิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัย เนาะ นี่ มา อย่างหลวงตาเนี่ยเป็นคนมักง่าย อ่ะมีเท่าไหร่เอาไปเลย เอาเอาไปเลย ไม่คิดอะไรมาก เห็นไหม ไม่มีข้อแม้ด้วย มึงต้องมาคืนกูนะไม่เคย ส่วนมากจะไม่ได้คืนถึงบอกเอามาคืนก็ไม่ได้คืนหรอก ถ้ามันจะไม่คืนนะนะถ้ามันจะคืนนี่หนีไปหลบอยู่ไหนก็ตามหาเอามาคืน สมัยหลวงตาเป็นโยม มีคนไปกู้ตังหลวงตาเนี่ย หลายหลายมากเอาเอาบ้านไปจำนองก็มี หลังละแสนกว่าบาท นะ อ่ะ แสนสองแสนห้าเนี่ย แปดหมื่นห้าหมื่นนี่เยอะแยะมากมาย คนไปกู้เงิน ทั้งที่ไม่เอาดอกเบี้ยนะไม่มีดอกเบี้ย แต่ไม่เคยได้คืน เอาทุกวันนี้ เขาว่าหลวงตาไปทำไมไปถามหมอไปทวงอ่ะ ทวงมันก็ไม่ให้เคยไปแล้วครั้งหนึ่ง ไปถึงบ้านมัน มันก็เอาน้ำเย็นมาแก้วหนึ่งตั้ง เราก็กินน้ำเย็นแล้วก็ไม่เห็นมันพูดอะไร แล้วก็ขับรถกลับ อ่ะก็ไม่ได้เท่าทุกวันนี้ อ่ะแต่มีบุคคลคนหนึ่งชื่อพ่อใหญ่จันทร์ แกยืมตังค์หลวงตามาสิบกว่าปี อ่ะ ซึ่งแกพยายามเก็บเงินเก็บเงินไว้ สามสี่หรือห้าหมื่นนี่แหละ เก็บเงินไว้ บอกลูกบอกเต้าเก็บไว้จะตามหา ตามหา หลวงตา ตามหาไม่เจอ วันหนึ่งได้ยินข่าวว่าหลวงตาอยู่ในป่า มาบวชแล้วตอนตอนนั้นหลวงตาเป็นโยมนะมาบวชแล้ว แกได้ยินแกดีใจมาก ขับมอเตอร์ไซค์ตามหาจนเจอในป่าตอนนั้นหลวงตาอยู่กับครูบาดล แกบอกจำผมได้ไหม เออพ่อใหญ่จันจำได้จำได้ ผมทุกข์ใจมาก ที่ผมติดหนี้ผมยืมตังค์หลวงตา สิบ ตอนนั้นเราบวชเราบวชเพิ่งบวชใหม่ๆเนาะ แกบอกว่าผมจะเอาตังค์มาคืนที่ยืมไป มา ตอนนั้นหลวงตาอยู่โขงเจียมอยู่ในป่ากับครูบาดลนี่แหละครูบาดลกับพงเทพก็อยู่ด้วยกัน แกเขามาคืน พอรับปุ๊บ อ่าหลวงตาก็เลยว่าเราหายกันแล้วเนาะเป็นหนี้สบายใจได้นะ อ่ะ หลวงตาก็เลยอ่ะเอาคืนไปซะอันนี้หลวงตาให้ไม่ได้เป็นหนี้นะ เพราะหลวงตา ยัง ยังไม่ได้ใช้เงินยังไม่ได้มี มีความ อะไรเลยตอนนั้นคือเรายังเรายังไม่ได้สร้างวัด สร้างวาอะไร หลวงตาก็เลยเอาเงินคืนให้แก ก็เลยหายเป็นหนี้ นะ เนี่ยมีบางคนตามหาสิบกว่าปี ก็มีมีคนเดียว ร้อยคนนี่มีคนเดียว หรือล้านคนก็ไม่รู้ มีคนเดียวเนี่ยคือพ่อใหญ่จันทร์ แกแบบทุกข์ใจมากแกว่า เห็นไหมไม่ต้องไปถาม คนเป็นหนี้คนเนี่ยมันจะคล้องคาอยู่ในใจเชื่อไหม ถึงไม่คืนให้ก็ตามถึงจะทำท่าเฉยก็ตามเฉยแต่จิตเนี่ยมันรับรู้ไม่มีอะไรปกปกปกปิดจิตใจได้ ว่าเราทำอะไรดีหรือไม่ดี เชื่อไหม คนที่สร้างแต่ความดีเนี่ยมันก็จะเห็น ถึงจะเป็นยังไงอยู่ตรงไหนก็ตามสมัยเป็นโยมเนี่ยโอ้ยคนเนี่ย ฮะ เมื่อเช้าเนี่ยเห็นคนส่งอะไรมาให้หลวงตา โบราณว่าไว้ให้ระวังคนแปลกหน้า ว่างั้นแต่ที่โดนมาคนรู้จักทางนั้นแสดงว่าโบราณผิดจริงเนี่ยมีแต่คนใกล้ชิดคนเราที่เราไว้วางใจนั่นแหละ มีแต่คนที่เรารักแหละทำร้ายเรา จริงๆอ่ะ คนไม่รู้จักไป แต่ว่าสมัยนี้เปลี่ยนไปนะเพราะเป็นโซเชียล มีวันมีแก๊งอะไรนะโอ้คอเซ็นเตอร์อันนี้หลอกกันในโทรศัพท์ นะ หลอกให้รัก ก็มีนะ มีการหลอกให้รักด้วย แล้วก็มีคนด่าให้เกียรติด้วยก็มีสารพัดสารเพในโลกทุกวันนี้ เนาะไม่รู้จักกันก็ด่ากันเนาะ ไม่รู้จักรักกันไม่เคยเห็นหน้ากันก็รักกันเนาะเออ นี่สมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ เออ แต่คนที่เรา ไว้ใจทั้งนั้นเลยเชื่อไหมที่ทำให้เราผิดหวัง ส่วนมาก ฮะ นั่นแหละเขาเรียกว่ากรรมถามว่าหลวงตาไปทวงสนใจคืนไหมไม่เคยเลย เฉยๆเพราะวันไหนเราหยิบยื่นให้เขาไปแล้วคิดว่านั่นแหละคือเราให้ไปแล้ว เราให้ไปแล้ว เราก็เลยไม่ได้ทุกข์ใจกับคนที่มากู้เป็นหนี้เรา ง่ายๆหลวงตาเนี่ยไม่ทุกข์ไม่ร้อนมึงโกงไปเถอะมึงโกงก็ได้นะแต่กูจะไม่โกงมึงตอบเด็ดขาด มึงด่ากูได้แต่กูไม่ด่ามึงกูไม่เถียงมึงหรอกงั้นกูกับมึงก็ไม่ต่างกัน เสมอทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะล้วนเกิดที่เรา อ่ะ อ่าไม่ต้องไปเรียกร้องความยุติธรรมที่ไหนยุติธรรมที่นี่ยุติธรรมที่ตัวเราเอง อ่ะ ยุติที่นี่ อ่ะ ใครจะรักจะเกลียดเราก็ต้องยุติธรรมกับตัวเองอะอ่าเกลียดไปเถอะนะ มึงจะนอนหลับหรือเปล่าเนาะสงสารมัน <laughs> จริงไหมไอ้คนเกลียดจะเป็นจะตายไอ้คนเกลียดถูกเกลียดกลับไม่รู้เรื่องใช่นอนหลับสบายแต่ไอ้คนที่เกลียดนี่นอนไม่ค่อยหลับกินไม่ค่อยได้นะ ซ้ำยังตาร้อนขึ้นมา ถ้าอิจฉาแล้วต้องมีตาร้อน ตาร้อน ฮะเผาตัวเองใช่ไหมเผาจิตเผาใจตัวเองก็เรียกว่า ขาดสติขาดปัญญา ก็เลยนำเอาแต่ความไม่ดีไม่สบายใจมาให้ตัวเอง นำแต่อารมณ์ที่ไม่ดีมาให้ตัวเองใครจะเป็นยังไงไม่รู้คนเราเนี่ย จะผิดพลาดชั่วดีมา ขนาดไหน ถ้ารู้จักแก้ไขเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดี เขาเรียกว่า ต้นคดแต่ปลายตรง อ่ะอันนี้น่าสรรเสริญ แต่ต้นตรงปลายคดนี่สิ อ่ะน่าขยะแขยงอย่าไปเข้าใกล้ อ่ะ โดยเฉพาะมือถือสากปากถือศีลตัวนี้ โกหกตัวเองแล้วก็โกหกคนอื่นหลอกลวงตัวเองก็หลอกลวงคนอื่นสารพัดสารเพ นี่เทวดา <coughs> เทวดาฟ้าดิน อย่าไปคิดว่าไม่มีนะ นะ อยู่บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยยิ่งเยอะเทวดา เดี๋ยวบอกให้ เยอะมากๆอ่ะ เทวดา นางฟ้าก็เยอะเทพบุตรก็เยอะ อ่ะ เนี่ยบ่อน้ำพระอินทร์ ขึ้นชื่อลือนามเลยนะเรื่องลึกลับสลับซับซ้อนเนี่ยบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ใช่พูดเล่น อย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้นะเทวดาเขาดูอยู่นะ อ่ะ ทำอะไรระมัดระวังด้วยเรียกว่าโอ้ยไม่คนไม่เห็นหรอกที่จริงตาเขาจ้องเต็มอยู่แต่เราไม่เห็นเขาหลวงตาเนี่ยรู้ มาอยู่ก่อนคนอื่นเขาทำไมยังไม่รู้ระมัดระวังชีที่นี่หนีออกไปสามสี่คนว่าไปอยู่กับหลวงตาหน่อย หลวงตาบอกว่าใจ ใจนี่สำคัญใจเธอโรเรเหมือนสายเปที่แกว่งไกว ดุจดังสายน้ำไหลเห็นไหม ใจโลเลคือใจไม่ปักหลักใจไม่มั่นคงมันไม่สมควรทำธรรมะเนี่ยไม่ได้ถ้าใจแบบเนี้ย ไม่มีทางที่จะนำธรรมะเข้ามา ทำอะไรได้ พ่อใหญ่ใบพ่อใหญ่ไรอยู่กับหลวงตามายี่สิบกว่าปี ฮะ ทำไมไปอยู่ป่าดงสารเมินแกก็ตามไป สร้างกุฏิไม้ไผ่ให้เอาแป้นปีกไม้มาตีใส่ต้นไม้แค่สามสิบแผ่นพอได้นั่ง แล้วงูก็ชอบมาอยู่กับกูเยอะงูเขียวอ่ะ แกก็เป็นผ้าขาว มา ไปต้มไปต้มมาม่าให้กูกินเช้าเช้าละสองห่อต้มเสร็จฉันเสร็จ ก็ไปอยู่คนละที่ ยี่สิบกว่าปีอยู่ด้วยกัน ฮะ จนหูหนวก เพราะเมียแกบ่นพวกนี้อยากได้หวยเอาหวยล่อหลวงตาไปเจอนกปุ๊บเอ้ยพ่อใหญ่ใบมีหนึ่งแล้วงวดนี้เลย จะไปเจองูปุ๊บเอ้ยมีเจ็ดเนี่ยเจ็ดหนึ่งแล้วงวดนี้เลย เห็นงูจริงๆนะเห็นนกจริงๆไปอยู่ที่หนึ่งโอ้โหลึกมากต้องเดินเข้าไปในป่าเล็กๆมีหนามด้วย งูก็เยอะงูเหลือมงู งูจงอาง กูก็ชอบไปอยู่ทางจงกรมกูนี่งูเหลือมเมตัวเท่าเนี่ย ฮะ อืมแต่มันไม่กินหรอก ถ้าเราไม่ไปเหยียบมันไม่ไปนั่นนะ ถ้าตัวใหญ่ๆหน่อยหน่อยมัน มันก็มันคงกลืนง่ายอ่ะเนาะกลืนคน นะ คงไม่รัดให้เราทรมานมากหรอก แต่ก็สู้นะสู้สู้เข้าไปอยู่ลึกๆก็ไปทำกระต๊อบเล็กๆนะหาปีกไม้มาตีขึ้นเนาะเป็นแค่ เอาหญ้าสี่ห้าไผ่มาบังให้ แล้วก็นอนอยู่งั้นนั่งอยู่งั้นอ่ะ อยู่เป็นปีสองปีนะอยู่อย่างนั้นแหละ เห็นไหม อืม เงียบสงบระงับเห็นไหมบำเพ็ญสมณธรรมเนาะ เออ ไม่ง่ายนะหาสถานที่นะประสบการณ์เนาะ เออจนสุดท้ายเนี่ย มาอยู่ห้วยหลวงพ่อใหญ่ใบก็บอก หลวงตา ไปบ่อน้ำพระอินทร์นะ ก็ชวนกูมากูก็ไม่มาชวนสองครั้งสามครั้งกูก็ไม่มา ไปนิมนต์กูครั้งที่ห้ากูก็ยังไม่มาครั้งที่หกกูค่อยขึ้นมาดู ครั้งที่หกมาดูกูก็ไม่รับเพราะมันแห้งแล้งเหลือเกิน ไฟนี่ไหม้เหลือแต่ต้นไม้โอ้ยแห้งแล้งเหลือเกิน ครั้งที่เจ็ดไปอีกลุยเวนิมนต์กูมาอ่ะรับก็รับกูก็เลยรับครั้งที่เจ็ด ฮะ นี่เจ็ดครั้งนะค่อยขึ้นมาอยู่เนี่ยขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชี และก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เออยี่สิบหกอ่ะ เนี่ยยี่สิบหก เม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ฝนตกต้นไม้ก็รู้สึกดีเนาะ อ่า อ่าพวกเราก็เหมือนกันเห็นไหมธรรมชาติเมื่อมีเมฆฝนมีป่าไม้เนาะมีธรรมชาติมีร่มมีเงาเห็นไหม อ่า เราเนี่ยก็ต้องอาศัยธรรมชาติเราก็จะได้เรียนรู้ธรรมชาติ เห็นไหม อ่า โดยเฉพาะลมหายใจนี่ก็เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวเราแล้ว แต่เราลืมดูลมหายใจ เราลืมนะตัวลืมตน นะ ส่งจิตส่งใจออกข้างนอกหมดเนาะเห็นไหม อ่า อ่าเพราะฉะนั้น นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราส่งแต่ออกข้างนอก โดยไม่มาดูภายในเลยคือลมหายใจเข้าหายใจออก เนาะ จิตใจก็จะเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านสร้างโน้นสร้างนี้คิดโน่นคิดนี่อยากได้โน่นได้นี่ไป อ่ะวิ่งตามสัญญาอารมณ์เนาะ อ่า อ่ะ จนยุ่งเหยิงไปหมดผ้ามัวไปหมด นี่ เพราะความคิดนี่แหละ ลากไปลากมาลากจูงไปโน่นไปนี่ อ่ะ ถ้าเรามีสติแนบไว้กับลมหายใจเข้าหายใจออกมันก็จะไม่ออกไปถ้าเราอยู่กับลม ถ้าเราไม่อยู่กับลมมันก็ไปอยู่กับความคิดมันก็พาไปข้างนอกหมด เนาะ เออ เพราะฉะนั้น ลมเนี่ยคือธรรมชาติตัวหนึ่งที่มีอยู่ในตัวของเราและก็มีความอัศจรรย์พันลึกมาก ถ้าสติกับลมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแนบชิดติดกันแล้ว เนาะ ความรู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็จะเกิดขึ้น นะ เมื่อสติมีกำลัง ลมก็จะมีกำลัง อ่ะ ระหว่างสมถะกับวิปัสสนาก็จะเกื้อหนุนกันขาดกันไม่ได้สักอย่างเกื้อหนุนกันนะ อ่าเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเกื้อหนุนเลยนำเข้าไปสู่มรรคสู่ผลได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายเนี่ย ต้องพึงกำหนด นะไม่ว่าอยู่กิริยาบถไหนอยู่ตอนไหนเวลาไหน ถ้าเรามีความรู้สึกเอา สติมันแนบกับลมอะเนาะนั่นแหละ นั่นแหละคือความเพียรนั่นแหละเป็นแหล่งแห่งเกิดแห่งปัญญา เนาะ ไม่ต้องไปสนใจ ความคิดจะคิดดีก็แค่รู้กลับมาลมคิดชั่วก็อย่าเพิ่งไปชั่วกับมันกลับมาลม วาง วางวาง ปล่อยวางมีสติแนบอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ เรียกว่า เดิน ทางหรือปฏิบัติหรือเรียกว่าความเพียรเนาะ สติเจริญเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทำให้มากเจริญให้มากเนาะ ทุกอย่างต้องอาศัยสติสติสติเนาะ เออ เมื่อสติมีกำลังกลายเป็นสติสัมโพชฌงค์แล้วมันก็หมดหมดหมดปัญหา อ่ะ เออขาดสติก็ขาดความเพียรมีสติก็มีความเพียรเนาะ เพราะฉะนั้น ขอให้วาง วางวางความคิด วางความคิดวางทุกสิ่งวางเวทนาแค่รู้แค่รู้เนาะ มีแต่รู้กูไม่มีนี่เป็นอย่างนั้นเนาะอ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปปเมวะจมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยถามณีโชติรัสโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง